สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับโซลาร์เซลล์ที่ใช้งานบนหอพักนะครับ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะครับ อากาศค่อนข้างดีเลย แดดแรงมากครับ เดี๋ยวผมพามาดูระบบ สิบสอง ครับ จะสังเกตนะครับว่าตัว charger มันมันหยุดกระพริบแล้วฮะ คือมันไม่ชาร์จลงแบตแล้วนะ ก็คือก็หมายถึงว่าแบตตัวเนี้ย สิบสองโวลต์ เจ็ดสิบแอมป์เนี่ยเต็มแล้วนะฮะ ก็คือไม่มีการชาร์จนะฮะ ในระหว่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นการ cut ไฟทิ้งฮะ ซึ่งความเข้มแสงกำลังเยอะเลย แต่เราก็ต้องมาเสียพลังงานนะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเต็มมันก็ไม่ชาร์จนะฮะ charger มันก็จะชาร์จเลี้ยงเฉยๆนะ เนี่ยสังเกตดูแอมป์นะฮะ แอมป์ก็จะ ศูนย์จุดเก้า แต่โวลต์ดีดขึ้นไปถึง สิบหก โวลต์นะฮะ ก็คือไม่มีการชาร์จแล้ว เป็นการชาร์จเลี้ยงเฉยๆนะ หรือเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า floating charge นะฮะ ผมก็ต้องหาโหลดมาใช้นะฮะ เอาโหลดมาเสียบ แล้วเพื่อเปิด อ่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ฮะ ให้โหลดมาทำงานนะ เห็นไหมครับ พอผมเปิดโหลดปั๊บ ก็จะสังเกตว่าตัวนี้มันกระพริบ อ่า แผงเริ่มกระพริบนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะผลิตไฟได้ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า แอมป์นะครับ ซึ่งถือว่าได้เยอะมากครับ ถ้าเทียบกับประสิทธิภาพของแผงอะ แผงบอกว่าผลิตได้ อ่า เต็มที่ หนึ่งจุดหก ฮะ เนี่ยฮะ พอเปิดปั๊บ ก็ดึงแบตไปใช้ ก็มีการชาร์จอีกครั้งหนึ่งฮะ แต่ผมจะปิด อ่า พอผมปิดปุ๊บ ตรงนี้ก็หยุดกระพริบเลยฮะ ก็คือเต็มแล้ว โวลต์ก็ลงมาเท่าเดิมครับ ศูนย์จุดแปด อย่างเงี้ยฮะ ผมก็เลยต้องหาโหลดมาใช้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์มาชาร์จนะครับ เพื่อให้เป็นการ อ่า ใช้ไฟฟรีนะฮะ ตอนนี้แบตเต็มแล้ว ก็คือถ้าแดดผลิตมาก็เป็นไฟฟรีเลยนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็มีโหลดมาแล้วนะฮะ ผมก็จะให้มันชาร์จแบตมือถือเครื่องนี้นะฮะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียแดดทิ้งฮะ ก็เปิดสวิตช์เลยฮะ อ่า ครับผม สังเกตนะฮะ เนี่ยครับ โวลต์ของแบตก็ drop ลงครับ เหลือ สิบสามจุดสี่ สิบสามจุดห้า ฮะ พัดลมเสียงดังนิดนึงครับ ต้องขออภัยครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแอมป์ขึ้นมาที่ หนึ่งจุดสอง แอมป์นะ ก็ถือว่าได้เยอะนะฮะ กับเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะฮะ ครับผมชุดนี้ก็ ให้ชาร์จแบตมือถือไปนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียดายแดดทิ้งเปล่าๆนะ เดี๋ยวลองวัดประสิทธิภาพดูนะฮะเดี๋ยวผม ใช้แคมมิเตอร์วัดดู นะฮะ เดี๋ยววัดแอมป์นะฮะ อ๋อตัวนี้เป็น ดี ซี แล้วฮะนี่ฮะ อันนี้คือเราจะใช้คล้องดูว่า มันกระแสมันมา หนึ่งจุดสอง แอมป์จริงไหมฮะ ของเส้นลบนะ ลองเส้นลบดู อ๋อไม่น่าน่าจะเป็นเส้นบวก อ่ะ หนึ่งจุดสามสี่นะฮะ เนี่ย แต่ที่นี่บอกว่า หนึ่งจุดสอง ฮะ ก็ใกล้เคียงฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันกินแบตเตอรี่ไหมนะฮะ เนี่ยฮะ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ผมว่ามันไม่ได้กินไฟจากแบตเตอรี่นะ ก็คือเอาแดดไปผลิตไฟเลยนะ แดดแรงครับ แดดค่อนข้างแรงครับวันนี้ แต่ว่าถ้าไม่มีเป็นวันที่เราไปทำงานเราเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็ เสียพลังงานทิ้งเปล่าๆครับ เดี๋ยวมาดูของระบบ อ่า ยี่สิบสี่บ้างฮะ มีไฟ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ตัวนี้แอมมาที่ หนึ่งจุดสาม ฮะ ผมลองคล้องดู หนึ่งจุดสอง ฮะ คล้องได้ หนึ่งจุดสอง อ๋อ ขออภัยครับ มันบอกว่า หนึ่งจุดศูนย์สี่ ฮะ แต่เราคล้องดูได้ หนึ่งจุดสอง อ๋อ ใกล้เคียงฮะ คร่าวๆครับ ลงแบตไปเท่าไหร่ เนี่ย ลงแบตไป หนึ่งจุดสาม นะ ก็คือ แผงมาเท่าไหร่ก็ลงไปเท่านั้นนะ เพราะตัวนี้ไม่ได้เปิดโหลดใช้งานนะ เนี่ยชาร์จลงแบต หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม แดดประมาณ เก้าโมงครึ่งนะ เดี๋ยว ประมาณสักสิบโมงครึ่งเดี๋ยวจะลองวัดให้ดูอีกทีนึงว่า อ่ามันได้ แอมป์สูงสุดเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ความเข้มแสงมันจะมาประมาณสิบโมงเป็นต้นไปนะฮะแต่ว่าที่หอพักผมเนี่ยก็จะรับ แดดได้ประมาณ สิบเอ็ดโมงฮะ ก็จะบังเงาตรงนี้แล้วนะฮะ น่าจะรับได้สูงสุดแค่ สิบโมงครึ่งฮะเดี๋ยวผมมาวัดให้ดูอีกทีนึงครับว่าได้แอมป์สูงสุดเท่าไหร่ เนี่ยครับนี่ขนาดมีโหลดนะครับ ขนาดมีโหลดอยู่นะผมเปิดอินเวอร์เตอร์เพื่อชาร์จแบตเนี่ยนะฮะ ไฟจากแผงมา หนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งจุดสองสี่ แอมป์นะฮะ เนี่ยนี่ผมว่าชาร์จอยู่นะฮะ เก้าโมงสี่สิบเจ็ดนะฮะ เนี่ยชาร์จอยู่ครับ เนี่ย ขนาดมีโหลดอยู่นะแบตก็ยังไม่ใช้งานนะไม่ถูกใช้งานเลยนั่นก็คือว่าเอาไฟจากแผงแล้วก็บายพาสมาเป็น อินเวอร์เตอร์แล้วก็ชาร์จแบตเลยนะ นี่นะครับ วันนี้แดดดีจริงๆเลยครับ ยังไม่ยังไม่ถึงสิบโมงอ่ะเก้าโมงสี่สิบห้านะ แดดก็ยังแรงอยู่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งยี่สิบสี่โวลต์ก็แดดมาจาก ไฟมาจากแผง หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ฮะ แดดแรงมากครับวันนี้ แดดแรงครับ เดี๋ยวผมไปหาโหลดมาเพิ่มดีกว่าเพราะว่า มันไม่ชาร์จแล้วฮะตอนนี้มันก็ผลิตไฟ ผ่านมายังอินเวอร์เตอร์แล้วก็ส่งมาเป็นไฟบ้านเลยนะฮะเดี๋ยวผมเพิ่มโหลดอีกสักหน่อยดีกว่า ชาร์จอ่าแบต ของสว่านไร้สายนะ อ่านี่ครับชาร์จแล้วครับ โอ้ครับ แบตลดไปเยอะเลยครับ สิบสามจุดหนึ่ง แล้วก็ ไฟที่แผงไฟรูปแผงก็กระพริบครับนั่นคือ อ่า ชาร์จลงแบตด้วยนะ จากเมื่อกี้ที่ไม่กระพริบนะฮะอ่า เพิ่มโหลดฮะให้มัน ใช้พลังงานจากแดดให้คุ้มค่าครับผม อ่า แบตของสว่านเต็มแล้วครับ แบตมือถือก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้จะเต็มแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวนี้ฮะ ไม่ทำงานอีกแล้วครับไม่ชาร์จแบตอีกแล้ว คัดไปทิ้งแล้วครับเดี๋ยวต้องหาโหลดอื่นมาเปลี่ยนอีกนะครับ ใช้ให้คุ้มค่าครับวันนี้ ก็ เอานะครับ เปลี่ยนโหลดนะฮะ ชาร์จมือถือแล้วก็ ชาร์จ iPad นะนี่ฮะ เก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ แน่ครับ จากที่ไม่ชาร์จนะฮะ ก็ เหลือ สิบสามจุดศูนย์ โวลต์ครับ ที่ charger บอกฮะ แล้วตัวนี้ก็กลับมา ผลิตไฟอีกครั้งนะฮะ หลังจากที่มีโหลดนะฮะ ขณะนี้เวลา สิบโมงสิบแปด นาทีนะฮะ แดดนี่ไม่ไม่แผ่วครับ ไม่ยุบแล้ววันนี้ แดดแรงมาก ทั้งระบบ สิบสอง ระบบ สิบสี่ วันนี้ก็น่าจะเก็บไฟได้เยอะครับ ครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เอ่อ สิบโมงสี่สิบแล้วนะฮะ ก็ ความเข้มแสงน่าจะสูงสุดแล้วในช่วงนี้ เดี๋ยวจะพามาดู แอมป์กันนะครับว่าเยอะแค่ไหน ที่แผงผลิตได้ครับ สำหรับ สิบสอง โวลต์นะ ผลิตได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหก แอมป์นะฮะ ส่วนระบบ ยี่สิบสี่ ผลิตได้ หนึ่งจุดศูนย์สาม แอมป์นะ จะสังเกตว่ามัน ยังไม่ได้เทียบเท่ากับเวลา เก้าโมงครึ่งยังได้เยอะกว่านี้เลยนะฮะ นั่นก็เป็นเพราะว่าแดดมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ แดดไม่ได้อยู่ตรงนี้ฮะ แดดอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ย แดดอยู่เยื้องๆไปทางนู้นนะฮะ ซึ่งมันไม่ได้ตั้งฉากกับแผงนะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะได้ไฟเยอะนะฮะ ก็คือเราก็หาแบตมาสำรองไว้นะ ได้แค่ไหนก็เท่านั้นครับ สะสมไปเรื่อยๆครับ วันเล็กวันละน้อย เดี๋ยวมันก็ได้เยอะเองนะ ชาร์จไปเรื่อยๆมันก็เต็มแล้วก็ค่อยเอามาใช้งานก็ได้นะ ผมก็ ชาร์จ iPad อยู่ครับ กับระบบ สิบสอง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยังไม่เต็ม เดี๋ยวก็ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับผม ครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยว อี พี หน้า จะทดสอบอะไรนั้น เดี๋ยวพามารับชมใหม่ครับผม สำหรับ อี พี นี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ